สวัสดีนะครับนายสีของพี่คิงทุกท่านก็พี่คิงอีกแล้วนะครับกับช่องใหม่ของพี่คิงเช่นเคยนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันก่อนนะ มา วันนี้เหนื่อย <laughs> วันนี้ยุ่งทั้งวันจริงๆนะ มาตอนกลางวันเราบอกกันไปแล้ววันนี้พี่คิงยุ่งอาจจะไม่ได้มาแวะเวียนอะไรนะโอ้โหวันนี้มารอบ1 ทุ่มกันเลยนะรายชื่อเกม PG 4 เกมตามนี้โจ๊กเกอร์4 เกมแล้วก็แพ็กเมติก4 เกมแต่เห็นรายชื่อเกมไหม อยู่ในช่วง go time แต่กูเล่นไม่เป็นสักเกมเลยเนี่ยเกม <laughs> ขอข้ามแล้วกันนะ นะในรายชื่อเกมก็จะมีเปอร์เซ็นต์ ในรายชื่อเกมก็จะเป็นเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงกว่าเกมอื่นๆย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์สูงกว่าเกมอื่นๆนะแต่ก็ไม่ได้ 100% นะแค่เป็นแนวทางว่าเกมที่มีเปอร์เซ็นต์ก็มีโอกาสแตกมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับนะโอเคคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะดูที่คอมเมนต์เช่นเคย มาเดี๋ยวเราให้ดูกลุ่มสักนิดนึงไม่วันนี้ผมพี่คิงมาดึกมากเลยนะทุ่มหนึ่งโอ้นี่ยุ่งจริงวันนี้นะ เนี่ยมาถามดูวันนี้เห็นแตกกันเป็นยังไงบ้าง เห็นมาจองวันนี้เข้ามาดูเมื่อกี้นะก่อนที่เราจะเข้ามาเล่นเนี่ยเลื่อนดูวันนี้มาจองมาดีนะดูให้ดู นี่ดูบาท โอ้มาจอง1มาจอง2กระจุยกระจายวันนี้เดี๋ยวให้ดู ไหนวะโอ้โหดูวันนี้คึกคักมากครับพี่คิงไม่อยู่เลยวันนี้พี่คิงยุ่งๆนะขออภัยวันนี้อาจจะไม่ได้มาทักทายอะไรนะเพื่อนๆในกลุ่มมากมายอะไรนะโอเคนะครับนะในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยแบบนี้แหละนะแล้วก็จะมีการแจ้ง go time ที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงนะก็ตามนั้นนะคนที่ไม่อยู่ในกลุ่มดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยย้ำกันก่อนมาวันนี้เห็นมาบอกว่าเกมแข็งใช่ไหมแต่เมื่อเช้า ช่วงกลางวันเรา test กันไปแล้วก็ยอมรับว่าแข็งจริงนะเอาไป500แม่งได้มานิดเดียวเองนะมารอบนี้เราเอามา 1,000 กำไรของรอบเช้าแหละมาลองดูกันว่าเป็นยังไงไป เอา bet 10ก่อนแล้วกันไหม โอ้โหนึกว่าจะเงียบ มา โอเค ได้อยู่นะคำนวณ ปั๊บมาดอกนี้บับเข้าไป มาโอ้เบากรึบโอ้คัมโบ3 ดอก ไป วันนี้ง่วงแล้วเนี่ย วันนี้พี่คิงเหนื่อยจริงเลยยุ่งทั้งวันเลย แต่มาอยากมาคุยกับเพื่อนๆสักหน่อย นี้นะ sorry วันนี้อาจจะอึนๆอุ้ย อุ้ย ยังไง วันนี้อาจจะอึนๆนะ อาจจะ คุยกันไม่สนุกวันนี้นี่ง่วงวันนี้ยุ่งทั้งวันเลยวันนี้ขนของมั่งละโน่นนี่นั่นย้ายจิปะโอ้ย อ๋อมึงไม่มา ไม่มาไม่ว่าทำไมต้องมาแล้ว ไม่ลง
二条。
ยังไง3รออยู่5ช่องหนึ่งได้ไม่ได้โอ้โหดู แต่วันนี้รู้สึกว่าใครเช่นบินกับมาจองมาดีมากเลยนะ แต่แปะพี่คิงกลัวซะแล้วเนี่ย กลายเป็นกูกลัวแปะไปซะแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ต้องยอมรับเลยว่าแปะช่วงนี้ตกดำง่ายมากบางวันแม่งตกไม่ได้ลงได้เล่นอ่ะ โอ้โหเงียบ โอ้200แล้วยังไงลูก ยังไงลูกยังไงลูก
五条。
โอ้200แล้ว โอ้พอเปิดโทโบแล้วไหลยู่เลย โอ้โห โอ้ยมาแล้ว โอ้โห แม่ง กูก็นึกว่าจะดูดรัวๆยังโชคดีที่ปล่อยมาให้ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
五条。
โอ้โห นี่ต้องหยาบคาย มึงครับโอ้โห ดู โอ้มึงว่าวซะ5ไม้แล้วแหละเพื่อน
二条。
มา5กลมช่องหนึ่งไม่ได้ได้2ขีด อ่ะมี โอ้ โอ้เยินเลยโอ้มึงไม่คำนวณเลยนะ
东园五条。
เฮ้ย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 ดอกนี้700เพื่อนโอ้โห เอาเว้ย โอ้โห772โอ้ต้องให้ด่าก่อน โอ้แม่งว่ากระจุยกระจาย พ่อมึงโอ้แม่งจ่าย876แม่งดูเลขเรียง
五条。
โอ้แล้วว่าวซะ
东园一点红。
มา10หมุน ไอ้คำนวณดอกแรกมา90ใช่ไหม ว่าวหมดเลย
二条。
วันนี้แม่ง โอ้วันนี้ยอมรับเลยว่าเกมแข็งนะแต่วันนี้มันเป็นวันหยุดด้วยแหละเกมมันก็แข็งเป็นปกติของมันอยู่แล้วนะ2ตัว นะ ขยับบิดดีกว่า วันนี้ ค่อยพอสดชื่นขึ้นมาหน่อยหลังจากที่อื่นๆอยู่เมื่อกี้
五条。
เข้าฟรีแตกมา700-800ค่อย happy กันหน่อย ไอ้ ยังไงมาไหมมาลูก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 ลูกลูกลูกมา โอ้โหสองหมุน เอาเว้ยโอ้โหหายง่วงกันเลย แม่ง
二条。
คิดอยู่สองจิตสองใจอยู่เมื่อกี้ว่าจะไปดูแมนยู
东园一点红。
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจบเกมนี้ค่อยไป เมื่อกี้ว่าจะไปดูบอลนั่นน่ะ ปั๊บ แต่มันเขาแข่งกันไปกี่โมงวันนี้เขาแข่งกันกี่โมงวะพี่คิงก็ไม่ได้ดูวันนี้ยุ่งๆวันนี้ยุ่งๆจริงๆวันนี้รู้แค่ว่ามีแมนยูเตะ เดี๋ยววันนี้เหนื่อย จัดบงจัดบ้าน
东园一点红。
bet 20อีกสักนิด มาวาย2ช่องอย่างนี้อะไรก็ได้แม่งไม่ได้ เฮ้ย bet 10จ่ายตั้ง800เพื่อน bet 20มาดอกนี้มี5มี2อุ้ย
二条。
500ยังไงอะไรตกแพงอุ้ย300อุ้ย เอาเว้ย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 5โอ้ย984เอาเว้ยเฮ้ยดูนี่ถ้าไปกัน5ขีดช่อง1ตกนะมึงเอ้ย โอเค 1,590โอ้โหหายง่วงกันเลย เมื่อกี้มาง่วงง่วงงวงเงียงวงเงียอยู่เลย
二条。
โอ้ เอาเว้ย โอ้แสดงว่าวันนี้มาจองมาดีทั้งวันเลยเด วันนี้มาฟรี2รอบติดเลยนะแต่เมื่อกี้ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่มาเหมือนกันแม่งเพราะว้าวกระจุยกระจายเลย
二条。东园一点红。
แต่นี้วันนี้2รอบจ่าย2รอบเลยนะ คิดว่าจะมีรอบ3ไหม โอ้แต่มันมาเร็วมากนะยังไม่ถึง5นาที10นาที ฟับมาโอ้คำนวณก็ได้นะ
二条。
บับอุ้ย160มาก่อน
五条。
โอเค คำนวณด้านนอกก็โอเคนะดูเนี่ยวันนี้
东园一点红。
160นี่ ยังไงช่อง3มีกรึบไม่กรึบ อือหือ2ตัว
八万。
สวย มีช่อง2ได้มาก่อนคำนวณไปลูก2ขีดไม่มีเวน3โผล่มาแล้ว โอ้ คำนวณด้านนอกโอเคนะ มา ดูดี ฟับ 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 เงียบอีกแล้ว
东园一点红。
มา3ขีด โอ้อย่าเงียบสิลูกอยู่ๆก็เงียบไปซะงั้นนะ โอ้200ไหลรัวๆ โอ้แต่เมื่อกี้ก็ไหลอย่างนี้แหละ เอาอีกสักรอบได้ลูก อีกสักรอบได้ไหม3ขีดช่อง1ไม่มา ไม่ใช่3ขีดหรือ3กลม ไป
五条。
八万。
ตัวนี้ลายด้านนอกดูดีนะเนี่ย ลายด้านนอกก็คอมโบได้อยู่เนี่ยเห็นไหม
五条。东园一点红。
ดอกละร้อยดอกละร้อย โอ้ scatter 2ตัวไม่มาบ่อยไปแล้วลูกไม่ลงให้กูอีกสักรอบเลยลูก
二条。
เห็นไหมกูพูดปั๊บมาปุ๊บ
红中。
เนี่ยดูเห็นไหมคือแม่งลายแม่ง มาแบบนี้คือแม่งหน้าต่อมากเลยนะ
点红，
แต่มันเข้าฟรี2รอบแล้วพี่คิงกลัวมันจะไม่เข้ารอบ3ให้เราเนี่ย มันโอกาสเข้าน้อยด้วยเฮ้ยโอ้โห
五条，
ช่องเหลือเยอะแยะ ดูแต่มันแตกนอกดอก100
一点红，
200 200มาบ่อยนะเห็นไหม2ตัวอีกแล้ว อีกสักรอบได้ไหมอีกสักรอบแล้วจะเอ้ย5กลมมาดอกนี้มีอะไรบ้างขอ1ขีด2ขีด ดู
东园一点红，
เนี่ยดูแตกนอกโอเคเลยนะวันนี้นะ เนี่ยให้เพื่อนๆดูเห็นไหม แตกฟับฟับฟับดอกละ50ดอกละ100คือ มา
好歹让我吃一个嘛。
ขยับเบ็ด ดูเด้ จะมีอะไร เมื่อกี้เราขยับเบ็ดก็เข้าเลยตอนแรกเราก็กดฟับก็เข้าเลย เบ็ด30สักรอบได้ไหม แม่งจะเข้าอีกสักรอบจะเป็นอะไรที่แบบ perfect เลยนะ อย่างเงียบเลยลูก โอ้ยเบ็ด30ไม่ค่อย happy เงียบเหงาเหลือเกิน มา2ขีดมาดอกนี้ได้สักนิดนึงไม่ได้ โอ้ไป30ดูไม่ดีเลยทำไมคำนวณน้อยอย่างนี้วะ มาก่อนได้แล้วพอกูพูดปั๊บมาปุ๊บ อ่ะ โอไลน์แม่งเบ็ด30ยังสวยดู ขาดช่องเดียวเนี่ย มันไม่ค่อย นั่นแหละมาดอกนี้3แถวอย่างนี้ตัวแพงลงมา300โอเคเพื่อน กลับมา 3,000 แม่ง นี่ยึกยักยึกยักกันอยู่ที่ 3,000 นี่แหละ ยังไงลูกหรือเราควรจะหยุดได้แล้ว คิดว่ามาอีกไหม แต่มันก็จ่ายกักกักกึกกึกแล้วเนี่ย มาไหมมาไม่มายังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้เอ้ยนั่นนะหางโผล่สู้ รอบ3โอ้ที่สุดไปเลยแม่งเรียงเลย10 20 30 10 20 30โอ้โห เอาเว้ย มา3กลมรออยู่นะปั๊บ360แน่นๆไปก่อน5กลมรออยู่180โอ้ย5ขีดรอหางโผล่มาสวยโอ้ย โอ้ย เจ โอ้ยดูแม่งโอ้ถ้า2กลมนี้ลงกูบอกเลยเต็มกระดาน มาไหม เฮ้ย
东园一点红。
มา สองกลมมาลูกตามคำเรียกของพี่ ยังไงมีอีกสักดอก โอ้ 4,000 แล้วเว้ย 4,000 แล้วเว้ย โอ้โห มาสวย5ขีดช่องหนึ่งได้ไหมได้2กลมยังดี5ขีดช่องหนึ่ง5ยังได้อยู่5ขีดได้2กลมอยู่ สวย5ขีดให้กูเถอะ มาทำไม5กลมกูจะเอา5ขีด โอ้ยโอ้แต่ดีกว่าเบ็ด30รอบเอ้ยมาเอ้ย5ขีดรอดอกนี้สวยโอ้ย3ช่องอย่างนี้
东园一点红。
นั่น600ไปแล้วลูก แน่นแน่น โอ้มาแล้ว อู้5,000โอ้ย โอ้ยรอบนี้ไป3,000แล้วยัง อุ้ย5กลมสวย 60 มีต่อ2กลม1จบแม่ง
东园一点红。
3,000 พอดีเป๊ะ โอเค เอาเว้ยเอาเว้ย โอ้3,050ปล่อยให้มันหมดไป โอ้5,000เลยวันนี้หายง่วงเลยโอ้โหเมื่อกี้บางง่วง
东园一点红。
มันต้องอย่างนี้นานๆมา โอ้โห มา เดี๋ยวลองกดเล่นๆขำๆดูสักนิดไหมเผื่อมันจะถึง 6,000 กูไม่ค่อยจะโลภเท่าไหร่นะ มา เดี๋ยวไม่กดไม่ติด ไป เดี๋ยวดูดิ อีกสักรอบมันจะถึง 6,000 หรือเปล่า
东园一点红。
เดี๋ยวเราตั้งไว้เท่าไหร่ดีถ้าต่ำกว่า 5,000 เรา2ตัวถ้าต่ำกว่า 5,000 เราเลิกไหม นะโอ้โหเกือบได้รอบ4ติดดู
神
อู้5ขีด
五条。
เต็มกระดานดอกนี้2กลมล้อ6,000 แล้วเพื่อนโอ้ย ยังไงลูกโอ้โหนี่มันมาดีจังวะ โอ้603แตกนอกดอก200 600ดู อุ้ย ตกมามุมเดิมไม่มา โอเค
东园一点红。
ยังไงลูก โอ้โหอย่างนี้เลิกยาก ลายมาดีจัดแม่งโอ้กูจะเลิกแต่ 3,000 เมื่อกี้แล้วนะ ยังไง มาได้อยู่เว้ย
二条。
ยังไง มีต่อไหม เนี่ย มา นิดเดียว โอ้โหอะไรวะ อยู่ๆก็เงียบซะงั้นนะ2กลมสวย สวย มาลูกมาลูกมาลูก สวยมี2กลมรออยู่ขอ5ขีดช่อง1ได้2ขีดก็ยังดี แต่นอกตกละ100เลยเนี่ย ยังไง เฮ้ย
八筒。
โอ้ เออ เออ เมื่อกี้จริงๆน่าจะอยู่ตรง 6,000 นะแต่มันไหลๆไงพี่คิงเลยไม่ได้หยุด
娃娃，条，
เผื่อมันจะฟุกลงอีกสักรอบ ปั๊บ เริ่มดูด เริ่มดูดเริ่มดูด500แล้วเพื่อนใจเย็นก่อน700แล้วเพื่อนโอ้โห
二条，
เอาอยู่ๆก็เงียบ เงียบซะอย่างนั้น ยังไง
娃娃，
ยังไงลูกคอมโบ โอ้ยกลับไป 6,000 กลับไปกลับไปกลับ
二条。
กลับไป 6,000 ได้ไหมกลับไป 6,000โอ้ย1,000แล้วเอาไงเหมือนมันจะเริ่มไม่จ่ายแล้วนะ
新来的些。
แม่งกูไม่น่าจะมาแล้วแหละเข้าฟรี3 รอบพอโอเคหยุดกันดีกว่านะ แม่งมาดีจัดๆแล้วอยู่ๆก็เริ่มดูดแล้วเนี่ยนะคิดว่าไม่น่าจะ
大家小心，我听牌了。
คำนวณอะไรต่อแล้วแหละแม่งไม่ดูจากเมื่อกี้1,000เลยนะ ไม่คำนวณสักดอกเนี่ย
我是快来打噻！
โอเคมาเราหยุดกันดีกว่าเดี๋ยวมันกดไปกดมามันเพลินมือแม่งเข้าเนื้ออีกโอเค มาจงมาดีจริงนะวันนี้นะอ่ะ
嘿嘿，一平哦。
โอเควันนี้ก็อาจจะอื่นๆสักนิดนึงนะวันนี้ก็สวัสดีทักทายกันอีกรอบนึงนะครับนะวันนี้มาดึกเลยทีเดียวนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยและเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆอื่นนิดนึงนะ
这班马嘎木拉吉。
sorry